สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีพาทุกท่านมาอยู่ที่สวนเกษตรขายพันไม้ที่ตำบลหนองขอนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชมและอุดหนุนพันธุ์ต้นไม้หรือดอกไม้สวยๆแบบพวกเราทีมพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ทีมอบต.หนองขอนจังหวัดอุบลราชธานีกันเยอะๆนะคะบ๊ายบาย